เป็นวัดที่สวยงามมากๆ เท่าที่น้องหอมเคยเจอมาหรือว่าเคยไปเห็นมานะคะ บอกเลยว่าไม่อยากเชื่อว่าเมืองไทยจะมีแบบนี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ไมซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็ฝนตกอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนเนาะเราก็ต้องเข้าใจนะคะ แล้วก็อยากให้อยากจะบอกถึงพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ อยากให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนนะคะ ก็ถ้าโดนฝนอะไรเงี้ยก็อาจจะมีโอกาสเป็นไข้เป็นหวัดอะไรได้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเองจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ยังไม่เคยเห็นสิ่งนี้ที่น้องหอมจะพาทุกคนไปชมนะคะ บอกเลยว่าเป็นวัดที่สวยงามมากๆ เท่าที่น้องหอมเคยเจอมาหรือว่าเคยไปเห็นมานะคะ บอกเลยว่าไม่อยากเชื่อว่าเมืองไทยจะมีแบบนี้ด้วยนะคะ ไม่อยากเชื่อเมืองไทยจะมีวัดแบบนี้และสวยงามขนาดนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนตัวน้องหอมเองเป็นคนที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะทุกคนก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องราวที่เกี่ยวกับวัดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะทุกคนเนาะก็เลยไม่ค่อยได้แบบว่าไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยถามว่าวัดทางฝั่งนี้มีไหมมันก็มีนะคะ แต่ว่าการตกแต่งหรือว่าการสร้างวัดขึ้นมานั้นนะคะ หรือว่าการแกะสลักนั้นมันแตกต่างจากฝั่งไทยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งล่าสุดนะคะ ล่าสุดที่น้องหอมเคยไปวัดที่เมืองไทยมาเนาะก็คือตั้งแต่เปิดด่านแล้วกันเนาะที่เคยไปเที่ยวมานะคะ น้องหอมเห็นว่าวัดล่องขุนนะคะ ก็สวยงามอลังการมากนะคะ แล้วก็พร้อมกับวัดล่องเสือเต้นนะคะ หรือว่าคนทางฝั่งนี้เราจะเรียกกันว่าวัดสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ เพราะว่าทั้งวัดนะคะใช้เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินแบบทั้งวัดเลยนะคะ มันดูแล้วมันอลังการยิ่งใหญ่แล้วมันมันแบบมันสวยงามมาก มันไม่มีอะไรเทียบได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอวันนี้น้องหอมมาเจอวัดเนี้ยมันยิ่งอลังการยิ่งกว่านั้นอีกพี่ทุกคนไม่อยากคิดไม่อยากจะเชื่อว่า ความคิดของคนไทยนะคะ จะมาสร้างแบบนี้ได้นะคะ เป็นวัดเป็นวัดหนึ่งเดียวของประเทศไทยและเป็นหนึ่งเดียวของโลกด้วยนะคะ ย้ำนะคะว่าหนึ่งเดียวของโลกนะคะ ทั้งโลกนี้มีแค่วัดนี้วัดเดียวนะคะ ที่สร้างแบบนี้มาได้นะคะ แล้วก็มีแค่ในเมืองไทยที่เดียวเองนะคะ ไม่ใช่มีทุกจังหวัดนะคะ ที่เดียวเองนะคะ เห็นแค่ครั้งแรกก็คือแบบตะลึงกับความสวยงามนะคะ แล้วก็คิดที่อยากจะไปให้ได้กับสถานที่ตรงนี้นะคะ อยากไปเห็นสถานที่ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคะ เห็นครั้งแรกก็โอ้โหแบบรู้สึกได้เลยว่ามันสวยมากๆ เท่าที่เคยเห็นมาสวยกว่าทุกครั้งที่เคยไปเจอมาเคยไปเห็นวัดมาอีกนะคะ ก็จะเป็นวัดอะไรและมีชื่ออะไรบ้าง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมพร้อมๆกันนะคะ ไปกันค่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมยังพระอุโบสถแล้วก็รอบๆพระอุโบสถไปบนรอบพระอุโบสถกันก่อนแล้วก็เข้าไปในพระอุโบสถที่หลังนะครับผม นี่ก็คือพระอุโบสถเงิน หลังเดียว หลังแรกของโลกนะเขาจะมีป้ายเขียนว่าสุภาพสตรีห้ามเข้านะครับทางเจ้าหน้าที่เขาแจ้งมาว่า อ่าเป็นเพราะว่า ข้างใต้มีของศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ก็เลยแบบว่าพวกผู้หญิงมีประจำเดือนเข้าไปอาจจะทำให้ของขาดของเสื่อมอะไรประมาณอย่างนี้นะอันนี้เขาก็จะปั้นเป็น พ่อปู่แม่ย่าเนาะ อยู่ใกล้ๆกันนะเป็นพญานาคนะครับเป็นเงินอย่างนี้สวยงามให้เราได้ชมกัน เราเดินไปชมทางด้านนอกก่อนดีกว่า นี่ มีพระบาทเงิน <laughs> พระบาทจำลองเป็นเงินนะ เออก็ทำเป็นอย่างนี้ให้เราได้มาปิดทองกันก็ได้ เราเดินชมด้านนอกกันก่อนนะ ก็คงจะได้ดูอย่างเดียวแต่ก็ อย่าเอามือไปแตะไปจับซนเลย <laughs> กลัวเดี๋ยวของเขาเสีย เขาก็ปั้นเป็นอย่างเงี้ยเออเป็น เอ่อแกะสลักเป็น รูปพญานาคอย่างนี้นะ เออแล้วก็ใบเสมาเป็นหิน ใบเสมาอยู่ทางด้านล่างนะครับผมเอออยู่ทางด้านล่างใบเสมา ผมพาเพื่อนๆเดินชม รอบๆพระอุโบสถกันก่อน อ่าจะเห็นกันไหม ในนี้มัน แคบอะครับติดกำแพง <laughs> ก็เลยจะถ่ายให้เพื่อนๆดูมุมกว้างๆไม่ได้เลย เออนี่สวยงามแผ่นนี้แผ่นเงินแผ่นใหญ่มาก สลักเป็นลวดลาย ต่างๆนะ ค่อยๆไล่ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ย ก็เป็นเงินทั้งแผ่นนะครับผม โอ้โหนี่ มูลค่ามหาศาลนะในการสร้างทำอย่างนี้ด้านล่างเขาก็จะมีเป็นบาตรอย่างนี้นะ ให้เรามาทำบุญกันใส่บาตรเอาเหรียญเอาอะไรก็ได้แบงค์มาใส่ ทำบุญทำบุญสมัยนี้ก็ <laughs> วัตถุปัจจัย ก็เป็นหลัก เราก็ทางวัดเขาก็จะนำไปทำนุบำรุง ในสิ่งต่างๆนะที่อยู่กับวัด สวยงามนี้อีกฝั่งหนึ่ง เป็นแผ่นใหญ่ขนาดนี้นะ เออสวยงามมาก เออกุบรรจงทำด้วยนะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆหมดเลยสวยงามนะ เออ พระอุโบสอุโบสถเงิน <laughs> แต่ถ้ามาเป็นกลางวันเนี่ยร้อนมากเลย พวกกระเบื้องเพราะว่าพวกกระเบื้องอะไรนี่มันเก็บความร้อนนะครับ นี่ ก็พาเพื่อนๆมาชม พระอุโบสถเงิน แห่งแรกของโลกและก็แห่งเดียวของประเทศไทยด้วย <laughs> สวยงามนะ ว้าว นี่ก็มีนาคพนมมือ มีเทพแล้วก็มีนาคอยู่ข้างข้างหลังพนมมือผมเรียกไม่ถูกอะครับถ้าเรียกผิดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะนี่ก็เป็นทางเข้าของ พระอุโบสถเงินอ่าสวยงามไหม อ๋อข้างบนก็มีตราพระราชทานนะครับผมอยู่ทางด้านบนเราเข้าไปชม อย่างด้านในกัน มาแล้ววน พระอุโบสถไปหนึ่งรอบแล้ว ตรงนี้ก็เป็นซุ้มประตูนะที่มี เทวดาหลายองค์เลย มาปกปักรักษาเดี๋ยวผมถอยให้เพื่อนๆได้ชมกันหน่อยเพราะที่นี่มันค่อนข้างจะแคบนะ ถ่ายค่อนข้างยากมากนี่ครับผม มีเทวดารักษาอยู่หลายทิศหลายทางเลยข้างบนก็มีไตรสิกขานะครับผม ก็แกะสลักเป็นรูปดาบโบราณประมาณอย่างนี้นะ ด้านล่างก็มีเป็นปักเป็นการ พัฒนาของมนุษย์เรานะครับผม <laughs> มาจากไหนแล้วก็ยืนเป็นผู้เป็นคนเป็นอะไรมาก็เกี่ยวกับการกำเนิดของมนุษย์เราก็มีให้เราได้ชมด้วยตรงนี้แกะเป็น ลายลายเงินแบงค์พันนะครับผม ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับผม <laughs> สวยงามแล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างก็จะเป็นพวก ปีนักกษัตริย์นะครับผมปีนักกษัตริย์ต่างๆนะน่าจะเป็นประมาณอย่างนั้นเราเข้าไปชม ภายในด้านในกัน พื้น ก็เป็นเงินด้วยนะเออเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูพื้น พื้นก็เป็นเงินนะ เดินเย็นมากเลย อ้าวสวยงามนะ ด้านบนก็จะมีการแกะสลักเป็น รูปครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับผม รูปศิลปะดอกบัว แล้วก็ลายกนกประมาณอย่างนี้เนาะ สวยงามมากเลยนะ เออแต่วัดก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะแต่เพื่อนๆผ่านมาได้ก็แวะมาแต่แบบมาเป็นวันธรรมดา จะดีกว่าแต่ถ้ามาวันเป็นวันนัดหยุดขัตฤกษ์เนี่ยผมแนะนำว่าให้ให้นั่งรถสองแถวมาดีกว่าเพราะว่ามัน หาที่จอดรถยาก
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พระครูพิทักษ์สุนทรธิคุณ เจ้าอาวาสลำดับที่เก้า พร้อมด้วยคณะกรรมการและชาวบ้านศรีสุพรรณ ได้ทำการบูรณะวิหารวัดศรีสุพรรณ ได้วาดจิตรกรรมฝาผนังเรื่องราวพระธาตุสิบสองราศี ภาพพระธาตุเจดีย์ศูนย์กลางเมืองเชียงใหม่ ในอดีตและภาพประติมาธรรมโลกที่สาม และได้นำเอาภูมิปัญญาชาวบ้านหัตถกรรมเครื่องเงินการดุลลาย ภาพพุทธประวัติ ภาพพระเจ้าสิบชาติ ภาพพระเวสสันดรชาดก ประดับตกแต่งฝาผนังวิหารโบราณดังกล่าว นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นแนวคิดการอนุรักษ์สืบสาน และพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นหัตถกรรมเครื่องเงิน ชุมชนย่านวัวลาย บูรณาการการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้มีคุณค่ายิ่งขึ้น ต่อมาได้ก่อตั้งกลุ่มช่างภูมิปัญญา ชาวบ้านหัตถกรรมเครื่องเงินเรียกชื่อว่า กลุ่มหัตถศิลป์ล้านนาวัดศรีสุพรรณ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้เริ่มจัดตั้งศูนย์ศึกษาศิลปะไทย โบราณสลาสิบหมู่ ล้านนาวัดศรีสุพรรณ โดยความร่วมมือกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ กับศูนย์ศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษก และหน่วยงานทุกภาคส่วนเพื่อสืบสานมรดก เอกลักษณ์เครื่องเงินชุมชนย่านวัวลาย อย่างเป็นระบบสู่คนรุ่นใหม่สืบไป อุโบสถเงินนวัตกรรมภูมิปัญญาชาวบ้าน อุโบสถเป็นศาสนสถานประกอบศาสนกิจ ในการทำสังฆกรรม ลงอุโบสถสวดพระธรรมปาติโมกข์ พิธีอุปสมบทและพิธีกรรมอื่นๆ ของพระภิกษุสงฆ์ในบวรพระพุทธศาสนานับว่าอุโบสถเป็นศาสนาสถานที่สำคัญอย่างหนึ่ง หากไม่มีอุโบสถ ศาสนกิจสำคัญหลายประการย่อมดำเนินไปให้บริบูรณ์ได้ยาก เพราะฉะนั้นในแต่ละวัดจึงจัดให้มีการสร้างหรือบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถให้สมบูรณ์มั่นคง เอื้อประโยชน์ในการใช้งานอย่างยิ่ง อุโบสถวัดศรีสุพรรณหลังเดิมชำรุดทรุดโทรมลงจนไม่เหลือเค้าโครงเดิม แต่ก็ได้รับการบูรณะซ่อมแซมจากเจ้าอาวาสและคณะศรัทธาวัดศรีสุพรรณในแต่ละสมัยเป็นลำดับมา และชัยนัทออนทัวร์ก็ต้องกราบขอประทานอภัยเพื่อนๆเป็นอย่างสูง เนื่องจากการถ่ายทำที่บันทึกเสียงมาไม่ดี เนื่องจากไมค์มีปัญหา ปัจจุบันก็ได้แก้ไขกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคงจะให้อภัยกัน
เรียกได้ว่าสวยงามมากเลยนะครับผม นี่ก็มีหลวงพ่อทอง องค์ใหญ่อยู่ทางประดิษฐานอยู่ทางด้านหลังนะครับผม ก็นี่เนาะความสวยงามที่เชียงใหม่ใครเคยมาแล้วก็คงจะจำกันได้นะแต่ถ้าเคยใครเคยยังไม่มา ก็ชมคลิปไปแล้วกันนะครับผมก็ ขอใช้ขอพรฝากผมมากันแล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆมาขอเองไม่ได้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆสมหวังดังใจปองคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาที่เพื่อนๆต้องการทุกผู้ทุกคนเทินสาธุสาธุสาธุผมซูมให้เพื่อนๆดูองค์หลวงพ่อชัดๆนะ สีทองสลับกับโบสถ์เงินสวยงามมากเลยนะ ใครอยากได้ภาพก็ครอบไปได้นะครับผมครอบไปแล้วก็เอาไปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม ก็ ถ้าเกิดมาไม่ได้นะถ้าเกิดว่า อยากได้ ภาพหรือว่าอยากได้ไฟล์หรือว่าอยากได้ยังไงก็ คอมเมนต์มา ทางทางด้านท้ายก็ได้นะครับทางด้านล่างเดี๋ยวผมจะส่งเป็นเป็นไฟล์ให้เพื่อนๆไปเผื่อใครอยากได้เดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศภายในอุโบสถไปฝากกันสวยงามเนาะนี่จากทางประตูเข้ามานะครับผม ด้านบน ก็จะสลักลวดลายนะครับเป็นบัวเป็นลายกระหนกต่างๆนะครับผมเป็นจักรเป็นมหาจักร อย่างที่เรารู้จักกันดีแล้วก็เป็น องค์หลวงพ่อประดิษฐานอยู่ทางด้านนี้ อ่าสวยงามก็ เรามาขอชัยขอพรกันอีกสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้วเพราะว่าที่นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เราได้ชมมากนะครับก็เป็นคงเป็นคลิปสั้นๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน ถ้าเพื่อนๆท่านใดยังขอไม่ทันขอตอนนี้เลยก็ขอให้เพื่อนๆสมหวังดังใจปองที่เพื่อนๆสมความปรารถนาทุกผู้ทุกคนสาธุสาธุสาธุ
โอ้โห เป็นยังไงกันคะพี่ๆทุกคนหลังจากได้เห็นคลิปนี้หรือว่าวัดสถานที่นี้นะคะ บอกเลยว่ามันน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ ที่ผ่านมาเห็นว่าสวยแล้ว แต่มาเห็นวัดนี้สวยยิ่งกว่านะคะ เป็นเขาเรียกว่าพระอุโบสถนะคะ แต่น้องหอมไม่เข้าใจว่าคืออะไรหรอกนะคะ และพระอุโบสถที่เขาพูดถึงนี่ไม่แน่ใจว่าเป็น สถานที่หรือว่าวัดเวหารไม่ไม่แน่ใจว่าอันเดียวกันไหมนะคะ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงให้ไม่ให้ผู้หญิงเข้านะคะ แต่อ่าในคลิปนะคะ พี่เขาก็ได้บอกว่าผู้หญิงของเรามันอาจจะมีประจำเดือนหรืออะไรเงี้ย อาจจะไปเหยียบข้างในแล้วมันไม่ดีอะไรตามความเชื่อของทางศาสนาพุทธเลยนะคะ แต่น้องหอมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าอ่าพระอุโบสถนั้นมันคืออะไรและทำไมถึงห้ามผู้หญิงเข้านะคะอ่าอันนี้แหละแต่ว่าความสวยงามนั้นบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะคะ เพิ่งเคยเห็นนะคะ อันนี้เป็นสถานที่แรกและสถานที่ของเอ่อสถานที่เดียวของโลกด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่อ่าไม่ใช่แค่ประเทศนะคะอ่าทั้งโลกนะคะ มีแค่อันนี้วัดนี้วัดเดียว แล้วก็เป็นสถานที่เดียวในเมืองไทยอีกด้วยนะคะ คือแบบว่ามันยังไงอ่ะมันสวยมากๆ คือเขาสร้างมาแบบ วัดเนี่ยเขาสร้างมาด้วยเงินนะคะ เงินที่เราใช้จ่ายนี้หรือเปล่าหรือว่าเงินแบบไหนเนาะน่าจะเออเข้าใจว่าคือเงินเนี่ยนะคะ แต่ว่าวัดอันเนี้ยไม่รู้ว่าเขาสร้างมานี่คือหมดมูลค่าหลายกี่สิบล้านนะคะ กี่สิบล้านกี่ร้อยล้านนะคะ เพราะว่าทั้งวัดเลยอ่ะมันเป็นเงินหมดเลยนะคะทุกคนเงินแบบว่าตั้งแต่ตนตั้งแต่ตรงพื้นนะคะ ตรงพื้นจนถึงบนเพดานฝ้าอะไรเงี้ยคือมันใช่เงินหมดเลยนะคะทุกคนโอ้โหอะไรจะสุดยอดขนาดนี้นะคะ ความคิดของคนไทยนะคะ คิดได้ยังไงนะคะ คือสร้างมาได้ยังไงนะคะ มันน่าจะแบบว่ามูลค่าเยอะขนาดนี้นะคะ ทุกอย่างสร้างมาด้วยเงินนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น้องหอมเห็นแล้วน่าประทับใจมากๆนะคะ ก็คือเป็นรูปเงินนะคะ เงินแบงค์พันที่ในหลวงรัชกาลองค์ที่เก้านะคะ ที่แบบเขา สร้างขึ้นมาโดยแบบเป็นแบงค์พันเลย แล้วก็แบบเขาแกะสลักได้แบบสุดยอดอะนะคะ แล้วก็หรือว่าผาผนังอะไรเงี้ยคือเป็นเงินอะเราเข้าใจว่าเงินนี้มันแข็งนะคะ แต่ว่าเขาแกะได้มาแบบเป็นรูปร่างที่สวยงามได้ขนาดเนี้ยโอ้โหบอกเลยว่าฝีมือของคนใส่คนไทยนั้นนะคะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ ก็อ่าถ้าตอนนี้รอรอพาสปอร์ตก่อนนะคะ น้องหอมยังตั้งเป้าไว้อยู่ว่าเดี๋ยวอยากจะไปเจอสักครั้งหนึ่งนะคะ วัดอันนี้มีชื่อว่าวัดวัดศรีสุพรรณนะคะ อยู่ที่ในเมืองเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ก็อยากจะลองไป ถึงแม้ว่าเขาไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้าก็ตามนะคะ แต่ว่าก็อยากจะไปเห็นสถานที่จริงๆว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าเราเป็นผู้หญิงเข้าด้านในไม่ไม่ได้นะคะ เราก็สามารถเดินรอบๆได้นะคะ ก็อยากจะไปเห็นด้วยตาตัวเองนะคะ ว่าสถานที่จริงนั้นมันสวยขนาดไหนนะคะ แล้วก็คือแบบอ่า มีอีกอย่างหนึ่งที่มันน่าทึ่งนะคะ ที่มันดูแล้วมันว้าวที่สุดคือตอนที่พี่เขาเข้าไปข้างในนะคะ คือทั้งวัดอะทั้งวัดไม่ว่าจะด้านนอกถึงด้านในนะคะ เป็นเงินหมดเลย แล้วก็มีพระพุทธรูปใช่ไหมคะเขาเรียกแบบนี้ใช่ไหมพระพุทธเจ้า พระพุทธรูปเนาะพระพุทธรูปที่อยู่ในวัดนะคะ แบบมันเป็นสีเหลืองทองอะแล้วก็มันทำให้ดูเด่นมากเวลาเข้าไปข้างใน แล้วก็แบบสีเหลืองทองที่มันเห็นได้ชัดว่า ยังไงความสวยงามนั่นแหละนะคะโอ้โหบอกเลยว่าแบบมันบอกไม่ถูกอ่ะและอีกอย่างหนึ่งที่เขาแกะสลักที่มันเป็นรูปดาบนะคะดาบเป็นดาบโบราณอะไรเงี้ย มันสวยทุกอย่างเลยแบบมันไม่มีที่ติที่ติอะไรตรงไหนเลยสำหรับน้องหอมนะคะน้องหอมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะวัดแบบนี้แล้วก็เพิ่งเห็นเพิ่งเคยเห็นบนโซเชียลครั้งแรกเช่นกันนะคะอย่างที่บอกถ้ามีโอกาสจะไปแน่นอนนะคะอยากจะเป็นคนที่ชอบค้นคว้าเป็นคนที่หาประสบเป็นคนที่ชอบหาประสบการณ์ใหม่ๆในสิ่งที่เราไม่เคยรู้ไม่เคยไปถึงและเราไม่เคยไปอะไรเงี้ย ก็อยากจะลองสักครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงเราเป็นคนที่ทำยูทูบเบอร์มาในสายนี้อยู่แล้วแล้วก็ชอบอยากจะไปท่องเที่ยวอยากไปหาประสบการณ์ในสิ่งที่เรายังไม่เคยเจอยังไม่เคยพบมาก่อนนั่นแหละนะคะก็รอรอน้องหอมก่อนนะคะวัดศรีสุพรรณนะคะเดี๋ยวรอพาสปอร์ตมานะคะแล้วก็มีงบงบนิดนึงเดี๋ยวจะไปแน่นอนเพราะว่าเชียงใหม่นั้นอยู่ไม่ใกล้และไม่ได้ไกลจากที่น้องหอมอยู่นะคะก็นั่งรถก็น่าจะหลายกิโลอยู่แหละนะคะแต่ก็จะไปอย่างน้อยมันก็ใกล้กว่าที่ไปกรุงเทพอยู่แล้วนะคะมันใกล้กว่ากรุงเทพอยู่แล้วนะคะก็ต้องลองดูต้องลองไปสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะน้องหอมต้องขอขอบคุณนะคะเจ้าของช่องมากๆเลยนะคะรายการช่องชัยนัทออนทัวร์นะคะรายการช่องชัยนัทออนทัวร์นะคะในคลิปนี้ก็ได้ขออนุญาตจากเจ้าของคลิปมาแล้วนะคะบอกเลยว่าในคลิปนะคะการถ่ายทำนั้นบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่เคยมาก็ลองไปดูนะคะน้องหอมเองก็จะไปแต่ยังไม่รู้ยังไม่ระบุไม่ได้ว่าวันไหนนะคะก็ยังไงก็ต้องไปอยู่แล้วสักครั้งหนึ่งนะคะโอเคนะคะในคลิปนี้ถ้าใครมีคำถามมีคอมเมนต์อะไรอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องหอมได้นะคะแล้วก็หรือว่าอันไหนที่น้องหอมรู้ไม่เท่าถึงการนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะคำว่าพระอุโบสถนะคะน้องหอมไม่แน่ใจว่าเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรอะสถานที่เดียวกันที่แบบทางศาสนาพุทธทางฝั่งเมียนมาเขาก็จะมีนะคะวัดทั้งวัดคือมันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งที่เขาห้ามผู้หญิงขึ้นนะคะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกแบบเดียวกันพระอุโบสถแบบนี้อันเดียวกันไหมนะคะที่เขาสร้างอ่าวัดที่เป็นสีน้ำเงินสีเงินมานี้นะคะตอนแรกก็ไม่รู้จักชื่อว่าชื่อวัดอะไรแต่คือเราเห็นมันเป็นวัดสีเงินนะคะเราก็แบบเห็นแล้วก็เห็นแล้วก็มันทึ่งกับความสวยงามของวัดนี้มากๆเลยนะคะจึงนำคลิปนี้มา reaction ให้กับคนที่ยังไม่เคยไปยังไม่เคยรู้ว่าวัดนี้มันอยู่ที่ไหนนะคะบอกเลยว่าสุดยอดมากเป็นวัด เดียวและหนึ่งเดียวของในเมืองไทยและหนึ่งเดียวของโลกด้วยนะคะสุดยอดจริงๆนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะในคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะและอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะคะคอมเมนต์เข้ามาให้ข้อมูลน้องหอมด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ชอบหาประสบการณ์อยู่แล้วนะคะโอเคค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ